คุณเคยคิดไหมครับว่าผึ้งตัวหนึ่งเนี่ยเขาเคยคิดหาวิธีการขยายพันธุ์ดอกไม้หรือไม่คำตอบคือผึ้งคงไม่คิดวิธีการขยายพันธุ์ดอกไม้หรอกถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วในกระบวนการการแสวงหาน้ำหวานของผึ้งเนี่ยก็จะรวบรวมเกสรดอกไม้บนขาของเขาโดยไม่รู้ตัวครับเขาก็จะบินไปหาดอกไม้ดอกต่อไปต่อไปดอกแล้วดอกเล่าและทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่น่าอัศจรรย์ซึ่งส่งผลให้เนินเขานั้นเต็มไปด้วยสีสันอันหลากหลายครับในทำนองเดียวกันครับการตั้งเป้าหมายของคุณที่คุ้มค่าอาจจะส่งผลให้เกิดประโยชน์ที่คาดไม่ถึงกับผู้อื่นครับเช่นการตัดสินใจง่ายๆที่จะโทรหาเพื่อนเก่าเดือนละครั้งซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลดีมากมายที่คุณคาดไม่ถึงด้วยซ้ำลองคิดดูนะครับว่าคนอื่นๆจะได้รับผลกระทบที่เป็นประโยชน์จากความพยายามที่ดีของคุณได้อย่างไรบ้าง ลองคิดดูครับ 365 วันแห่งการเปลี่ยนแปลง Crispr The Betterment of Self-Creation คอนเทนต์พิเศษไม่มีในช่องทั่วไปเพียงกดปุ่มสมัครสมาชิกคุณจะได้สิทธิ์เข้าถึงคอร์สไลฟ์สดออนไลน์และคลิปพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้นแล้วพบกันครับ